สมัครสมาชิกนิตยสารออโต้คาร์ไทยแลนด์รับฟรีกระติกน้ำออโต้คาร์โทร 025138850
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับเรื่องราวดีๆวันนี้ที่อยากจะนำเสนอนะครับต้องบอกว่าเอาใจสำหรับคนที่ถามถึงเรื่อง Great Wall คนที่ถามถึงเรื่องรถ Haval H6 โดยเฉพาะเลยครับเพราะวันนี้ผมยืนอยู่ที่ Partner Store Great Wall Motor จรัญสนิทวงศ์ครับ ย้อนเท้าความไปก่อนนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยเคยพาคุณผู้ชมไปที่ Store ที่อยู่ในห้างสรรพสินค้า อันนั้นเนี่ยเขาเรียกว่า Direct Store ครับเป็นพื้นที่ที่บริหารจัดการโดยทาง Great Wall Motor ประเทศไทยก็จะอยู่ในห้างสรรพสินค้าต่างๆนะครับมีพื้นที่ working space นะครับ มีพื้นที่ในการจอดโชว์รถมีเจ้าหน้าที่คอยให้ข้อมูลเกี่ยวกับรถตอบคำถามต่างๆรวมไปถึง จองคิวเพื่อทำการทดสอบทดลองขับได้ด้วยนะครับในส่วนที่2ที่ผมยืนอยู่เนี่ยที่บอกว่าเป็น Partner Store เนี่ยนะครับ ก็เป็นความร่วมมือกันระหว่าง Great Wall Motor ประเทศไทยกับผู้ที่เข้ามาร่วมอุดมการณ์ในการผลักดันให้ Great Wall Motor นั้นเติบโตทำธุรกิจในประเทศไทยต่อไปซึ่งรูปแบบของ Partner Store เนี่ยผมแบ่งหลักๆออกเป็น3ส่วนด้วยกันครับส่วนแรกนะครับอย่างที่ผมยืนอยู่เนี่ยเขาจะเรียกส่วนนี้ว่าเป็นพื้นที่โชว์รูมเป็นพื้นที่การขายก็จะมีรถจอดโชว์ไว้นะครับมีเจ้าหน้าที่คอยให้ข้อมูลรวมไปถึงข้อซักถามต่างๆที่คนที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของรถเนี่ย ได้เข้ามาสอบถามกันแล้วก็ทดสอบทดลองขับรถได้ด้วยนะครับส่วนที่2ด้านหลังเนี่ยจะเป็นส่วนของเรื่องของ Service ครับเป็นบริการหลังการขายตรวจเช็คต่างๆนะครับก็จะตอบข้อสงสัยของหลายๆคนที่ถามว่าเอ๊ะเวลาต้อง service เวลารถจะเข้าไปซ่อมไป เช็คต่างๆเนี่ยจะไปที่ไหนก็ Partner Store แบบนี้แหละครับแล้วก็ในส่วนสุดท้ายนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นส่วนที่ หลายคนอาจจะนึกไม่ถึงนั่นก็คือส่วนที่ซ่อมสีซ่อมตัวถังหรือว่า Body and Paint นั่นเองครับ รูปแบบของ Partner Store แบบนี้เนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ย Great Wall Motor เนี่ยเขามีแล้ว2ที่ คือที่พระราม 5 แล้วก็ที่จรัญสนิทวงศ์แห่งนี้แต่ว่าในเร็วๆนี้นะครับภายในเดือนนี้เนี่ย ก็จะมีที่อุดมสุขแล้วก็มีที่รัชดาด้วยนะครับ อย่างใดก็ตามต้องบอกว่าภายในสิ้นปีนี้ครับทางผู้บริหารของ Great Wall Motor บอกว่าตามหัวเมืองใหญ่ๆจะมี Partner Store ทั้งหมด 20 แห่งด้วยกันเพราะฉะนั้นคนที่ อยากจะรู้อยากจะใกล้ชิด อยากจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของ Great Wall ก็จะรู้ว่าจะต้องไปติดต่อที่ไหนได้บ้าง รวมไปถึงคนที่เป็นเจ้าของรถเวลารถมีปัญหาหรืออยากจะ service นะครับก็ต้องบอกมี network มีเครือข่ายครอบคลุมไว้ทั่วแบบนี้เลย วันนี้ในเมื่อมาถึงที่ Great Wall Motor จรัญสนิทวงศ์เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผม พาเดินไปดู ตรงนี้ที่เรายืนอยู่เนี่ยเป็นส่วนที่เขาเรียกว่าเป็นส่วนของโชว์รูมเป็นส่วนของการขาย ก็มีพื้นที่ให้บริการมีพื้นที่รองรับในเรื่องของเก้าอี้นั่งรองรับ ลูกค้าที่มาใช้บริการต่างๆ แล้วก็มีรถตอนนี้มี Haval H6 จอดไว้ด้วยนะครับ ใครที่ผ่านไปผ่านมาอยากจะเข้ามาดูรถก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับ เพราะว่าที่นี่เปิดทุกวันในส่วนของพื้นที่โชว์รูมเนี่ยนะครับ แต่ว่าในส่วนของ Body and Paint แล้วก็ในส่วนของ Service เนี่ยนะครับก็จะหยุดมีวันหยุดนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ลองแวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมกันดูอ่ะเดี๋ยวผมพาเดินดูในนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ Service กันด้วย ว่าเขารองรับการบริการมากน้อยขนาดไหนครับ อย่างที่บอกนะครับหัวใจสำคัญของพื้นที่ที่เป็นส่วนของโชว์รูมเนี่ยแน่นอนก็หนีไม่พ้นตัวผลิตภัณฑ์นะครับตัว Product ที่เป็น Haval H6 ตัวนี้แหละที่เราเคยไปทดสอบทดลองขับกันนะครับคันนี้ที่จอดอยู่ก็เป็นสีขาวแล้วก็มีเนี่ยรายละเอียดต่างๆบอกอยู่ เดินเข้ามาชมรถมาดูรถได้เลยนะครับมีข้อซักถามข้อสงสัยก็มีเจ้าหน้าที่คอยตอบข้อซักถามต่างๆไว้ให้ด้วยนะครับ ผมขออนุญาตดูหน่อยนี่ยังจำได้นะครับตอนที่เราไปทดลองขับเนี่ย ในเรื่องของดีไซน์ อันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นของ Haval H6 นะครับ แล้วก็พื้นที่ในห้องโดยสารกว้างขวางสะดวกสบายนะครับ รวมไปถึงฟังก์ชันหน้าจอต่างๆ ที่ต้องบอกว่าดูทันสมัยนะครับ ดูให้ความต้องบอกว่าความเป็นเทคโนโลยีที่น่าสนใจนะ ผมว่าสำหรับคนที่ชอบในเรื่องของเทคโนโลยีหรือเรื่องไอทีต่างๆเนี่ยน่าจะถูกใจ แล้วก็ดีไซน์สีสันต่างๆเนี่ยเราเคยลองขับไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าสวยงามทีเดียว เดี๋ยว พื้นที่ในส่วนนี้นะครับ นอกจากตัวรถแล้วเนี่ยก็จะมีในส่วนของ accessory ของต่างๆ ซึ่งก็จะค่อยๆเข้ามาเติมเต็มนะครับ ใครที่อยู่แถวจรัญสนิทวงศ์หรืออยู่แถวฝั่งธนแถวนี้ก็สามารถแวะมาได้ทาง Great Wall Motor จรัญสนิทวงศ์เนี่ยเขาก็เปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์เนี่ยนะครับ เปิดตั้งแต่ 8 โมงครึ่งถึงประมาณ 5 โมงครึ่งนะครับ ส่วนวันอาทิตย์เนี่ยเปิด 9 โมงถึง 4 โมงนะครับสำหรับในส่วนของฝ่ายขาย ส่วนทางศูนย์บริการเนี่ยเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ตั้งแต่ 8 โมงครึ่งถึง 5 โมงครึ่งนะครับ หยุดวันอาทิตย์วันเดียว เดี๋ยวผมพาเดินไปดูในส่วนของ service บ้างนะครับ ว่าเขามีพื้นที่บริการอย่างไรบ้างครับ ถัดจากส่วนของที่เป็นโชว์รูมเป็นเรื่องของการขายนะครับในเรื่องของ service นี่แหละครับคือสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยถามมานะครับวันนี้เลยพามาให้ดูว่าเห็น Great Wall Motor จรัญสนิทวงศ์เนี่ยด้านหน้าเนี่ยนะครับต้องบอกว่าอาจจะดูไม่ใหญ่มากแต่ว่าบริการต่างๆนี่ครบแล้วว่าพื้นที่เขายาวมาถึงด้านหลังเลยนะครับส่วนที่2ที่ผมยืนอยู่เนี่ยก็จะเป็นส่วนของ service นะครับก็มี อุปกรณ์ครบนะครับมีฮ้อยมาตรฐานสำหรับตรวจเช็คดูแลเรื่องของระบบต่างๆนะครับแล้วก็ในส่วนของพื้นที่ทางด้านนี้ก็จะมีเรื่องของห้องเครื่องมือนะครับแยกเป็นสัดส่วนเรียบร้อยจะเห็นว่ามีพื้นที่เดิน connect มาจากด้านในเลยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาลูกค้ามารับบริการที่เนี่ยก็นั่งรออยู่ในศูนย์บริการด้านหน้านะครับในห้องรับรองด้านหน้ารถก็จะถูกนำมา service ที่นี่เพื่อจะดูตรวจเช็คความเรียบร้อยต่างๆนะครับหลังจากเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยเขาก็จะนำรถออกไปส่งมอบเราก็สามารถนำรถกลับไปใช้งานได้ต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นสบายใจได้นะครับคนที่ถามว่าซ่อมที่ไหนศูนย์อยู่ที่ไหนเนี่ยแต่ละที่ของ Partner Store เนี่ยจะมีทั้งเรื่องขายเรื่อง service แบบนี้ครบถ้วนเลยเดี๋ยวผมพาไปดู Body and Paint ก็มีด้วยนะครับ ถัดจากส่วนของ service นะครับก็มีส่วนของ Body and Paint นะครับมีห้องพ่นสีอยู่ทางด้านหลังแล้วก็มีพื้นที่สำหรับถอดชิ้นส่วนงานต่างๆเพื่อออกมาทำการซ่อมนะครับเรียกว่าพื้นที่ต่างๆตรงนี้มีรองรับไปครบถ้วนเลยเพราะนั้นใครที่มาที่ Partner Store นะครับ เรียกว่าได้รับบริการครบ รถตรวจเช็คได้ซ่อมบำรุงดูแลรักษาได้ทำสีซ่อมตัวถังทุกอย่างทำได้หมดภายในที่เดียวนะครับยังไงอย่าลืมติดตามกันนะครับ Partner Store แบบนี้ย้ำนะครับภายในสิ้นปีนี้ จะมีในกรุงเทพแล้วก็ตามหัวเมืองใหญ่ทั้งหมด 20 แห่งด้วยกันในกรุงเทพที่แน่ๆเลยผมย้ำไว้ก่อนว่ามีที่นี่ที่จรัญสนิทวงศ์นะครับมีที่พระราม 5 มีที่อุดมสุขแล้วก็จะมีที่รัชดาครับส่วนใครที่อยากจะมาที่จรัญสนิทวงศ์แห่งนี้นะครับ search หาใน Google ได้เลยครับว่ามา Great Wall Motor จรัญสนิทวงศ์นะครับหรือว่าอธิบายทางง่ายๆ พอเห็น เทคโนโลยีสยามปุ๊บนะครับชิดซ้ายไว้เลยมาประมาณสัก500 เมตรเท่านั้นเห็นป้ายสีแดงๆนะครับ ไฟสวยๆห้องกระจกสวยๆมีรถ Haval H6 จอดอยู่เนี่ยเลี้ยวเข้ามาได้เลยจะมีป้ายบอกชี้ทางเข้ามาเลยว่าเลี้ยวมามีที่จอดรถด้านหลังไว้รองรับสำหรับคนที่จะมาดูรถจะมาใช้บริการต่างๆรับรองว่าสบายแน่นอนนะครับวันนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับที่รับปากเอาไว้แล้วพามาดูสำหรับคนที่มีคำถามเกี่ยวกับ Haval H6 คนที่อยากรู้เรื่องมากขึ้นเกี่ยวกับ Great Wall Motor คราวหน้านะครับมีเรื่องราวดีๆแบบนี้หรือว่ามี Partner Store ที่ไหนที่น่าสนใจเดี๋ยวเราพาไปชมแน่นอนวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ
Honda Civic ใหม่ในเจเนอเรชันที่ 11 นี้นะครับได้รับการออกแบบภายใต้แนวคิด การออกแบบที่ให้คนเป็นศูนย์กลาง เพื่อให้รับถึงประสบการณ์ที่ดีที่สุด ทั้งทางด้านการขับขี่ความสะดวกสบายในห้องโดยสาร แต่ยังคงไว้ซึ่งความสปอร์ตพรีเมียม โดยทาง Honda ได้นำ Civic Generation ที่ 11 มาให้ทดสอบกันถึง 3 รุ่นครับ โดยทั้ง 3 รุ่นนั้นจะติดตั้งเครื่องยนต์ VTEC 1.5 Turbo 4 สูบ 16 วาล์วซึ่งต้องบอกว่าเครื่องตัวนี้เนี่ยนะครับพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว โดยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องยนต์ มาพร้อมกับระบบอัดอากาศเทอร์โบชาร์จที่อัดอากาศเข้าสู่ห้องเผาไหม้ทำให้เครื่องยนต์ตอบสนองได้รวดเร็วทันใจมากยิ่งขึ้น เผาไหม้ได้รวดเร็วมากขึ้น และแน่นอนให้กำลังสูงสุดถึง 178 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที โดยมีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 240 นิวตันเมตรที่ 1,700 ถึง 4,500 รอบต่อนาที จับคู่ด้วยระบบเกียร์อัตโนมัติ CVT ครับ ซึ่งเจ้าเกียร์อัตโนมัติ CVT เมื่อทำงานร่วมกับเครื่อง VTEC Turbo 1.5 เนี่ย ก็จะทำให้อัตราเร่งดี การประหยัดน้ำมันทำได้เป็นอย่างดีด้วยนะครับ แล้วก็ยังสามารถรองรับน้ำมันเชื้อเพลิงได้ถึง E85 เลยครับ ในเรื่องของโหมดการขับขี่นะครับ จะมีให้เลือกใช้กันถึง 3 โหมดเลยทีเดียว โดยแบ่งเป็น 1 ก็คือ Econ Mode ครับ ซึ่งคนที่ขับ Honda หรือใช้ Honda ก็จะคุ้นเคยเป็นอย่างดีนะครับ เป็นโหมดการขับขี่แบบประหยัดที่ปรับการทำงานของเครื่องยนต์ให้สัมพันธ์กับการขับขี่ เพื่ออัตราการประหยัดเชื้อเพลิงที่มากขึ้น 2 คือ normal mode ครับ เป็นการขับขี่ในรูปแบบปกติสำหรับการขับใช้งานทั่ว ๆ ไป สุดท้ายก็คือ Sport Mode นะครับ โหมดการขับขี่แบบสปอร์ตที่เครื่องยนต์จะตอบสนองอัตราเร่งได้ดียิ่งขึ้น เพื่อให้ขับสนุกเร้าใจ เรียกว่าผู้ขับกดคันเร่งก็ตอบสนองได้อย่างทันทีเลยทีเดียว แต่ว่าในโหมดสปอร์ตนี้จะมีเฉพาะในรุ่น RS เท่านั้นนะครับ เรามาดูถึงภายนอกกันก่อนนะครับ ดีไซน์ภายนอกนั้นสะท้อนเอกลักษณ์เรื่องของความเป็นซีดานอย่างชัดเจนครับ มีการออกแบบให้เส้นสายแนวนอนเนี่ยยาวต่อเนื่องจากด้านหน้าไปถึงด้านท้าย ให้ความรู้สึกโฉบเฉี่ยวทันสมัย มาพร้อมกับโครงสร้างในสไตล์ที่เรียกว่า low and wide มีจุดศูนย์ถ่วงต่ำครับทำให้ตัวถังกว้างและก็ยาวขึ้นกว่าเดิม มีการใช้เทคโนโลยีในการประกอบตัวถังที่ลดรอยต่อบริเวณหลังคา ช่วยให้รถนั้นมีเส้นสายที่ต้องบอกว่าราบเรียบสวยงามเฉียบคมมากขึ้น มีความสปอร์ตในเรื่องของการตกแต่งดีไซน์ โดยเฉพาะกระจังหน้าและกันชนหน้าเนี่ยเป็นดีไซน์ใหม่ มีไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์พร้อมไฟส่องสว่างสำหรับการขับขี่ในเวลากลางวันหรือว่า daytime running light มาด้วยนะครับ มีไฟตัดหมอกคู่หน้า ไฟท้ายเป็น LED แบบ C-line ครับ เสาอากาศแบบครีบฉลาม ท่อไอเสียคู่ ล้ออลลอยดีไซน์ใหม่ ในส่วนของภายในกันบ้างครับ ภายในนั้นออกแบบภายใต้แนวคิดที่เรียกว่า Fine Morning นะครับ เป็นการสร้างความรู้สึก ให้ relax สดชื่นนะครับ มอบความสะดวกสบายทันทีที่เข้าไปนั่งในห้องโดยสารเลย ก็มีการคิดค้นมาเป็นอย่างดีครับ พร้อมกับมีเส้นสายที่สวยงาม คอนโซลหน้านั้นเป็นดีไซน์ใหม่นะครับ มีการวาง layout ฟังก์ชันต่างๆ ให้ตอบโจทย์การใช้งานมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงเบาะนั่งครับ ให้ความสะดวกสบายแต่ได้ความสปอร์ต แล้วก็ยังมีเรื่องของโครงสร้างในการรองรับสรีระของคนนั่งได้อย่างเต็มที่มากยิ่งขึ้นด้วยครับ สุดท้ายนะครับ เป็นเรื่องของสีสันครับ สำหรับ Honda Civic ใหม่เนี่ยนะครับ มีให้เลือกทั้งหมด 6 สีด้วยกัน คือสีแดงเฉพาะรุ่น RS นะครับ สีแดง Ignite เนี่ยเฉพาะรุ่น RS เท่านั้น แล้วก็มีสีใหม่ก็คือสีฟ้านะครับ Morning Mist ก็มีสีเทา มีสีขาว Platinum มีสีดำ Crystal สีเงิน Luna นะครับ มีให้เลือกถึง 6 สี ราคาเริ่มต้นสำหรับรุ่น EL ครับ 964,900 บาท แล้วก็ EL Plus 1,009,900 บาท ส่วนรุ่นท็อป RS ขวัญใจวัยรุ่นครับ 1,199,900 บาท เป็นยังไงครับสำหรับ Honda Civic ใหม่ Generation ที่ 11 แล้วนะครับโฉบเฉี่ยวพรีเมียมมากขึ้น สปอร์ตมากขึ้นตามแบบฉบับของ Honda หากใครที่สนใจนะครับ เข้าไปดูรถตัวจริงลองขับได้ที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศ หรือเข้าไปติดตามข้อมูลข่าวสารรายละเอียดต่างๆ ได้ที่ www.honda.co.th ครับ